สิ้นพระชนม์ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกหก เมื่อวานนี้ รวมพระชันษา หกสิบห้าปี วันที่ยี่สิบสี่กุมภา พระเจ้าวรวงศ์เธอจุดๆๆชื่ออะไรเนี่ยผมไม่อ่านนะได้เสด็จประทับรักษาอาการประชวรณโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาด ตามที่สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการให้ทราบเป็นระยะแล้วนั้น แม้คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถพระอาการประชวรได้ทรุดลงตามลำดับและสิ้นพระชนม์เมื่อเวลา จุดๆๆนาฬิกา ต่อนาทีวันที่เว้นว่างไว้ครับ อ้าวถ้าถ้าจริงก็ต้องใส่หมดเลย อ้าว ทำไมจริงแล้วมาเขียนทำไมอ่ะ ปรากฏว่า เขียนรายละเอียดมาเยอะ และ คอมเมนต์ให้ทราบเลยว่า อยู่ในไลน์ ของข้าราชการสายสลิ่ม คนที่โพสต์เนี่ยมีระดับสี่สิบโอ้โห ผมไม่กล้าเอ่ยชื่อเพราะเขาไม่ให้เอ่ยนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เขาจะเสียหายเพราะว่า ถ้าเอ่ยชื่อคนที่โพสต์นี้ ที่ว่าอ้างเป็นข้าราชการในราชสำนักสี่สิบนี้ เดี๋ยวหัวขาด แต่เขารู้กันแล้ว ที่กระจายออกมาเนี่ยแต่เขาขีดค่าก็ขอร้องกันโอเค สิ่งที่ผมบอกกับท่านนี่แหละครับ มันผมถึงบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องขององค์พานะองค์พานั้นเห็นเห็นเลยครับ ว่าหัวใจพระองค์ท่านหยุดเต้นตั้งแต่วันที่สิบสี่ธันวา วันนี้ก็ สองเดือนแล้ว เออ ไม่มีแถลงการอีกเลยตั้งแต่แถลงการฉบับที่สาม แล้วก็มีข่าวลวงบอกท่านหายดีแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างเนี้ย ก็จะเห็นชัดเจนว่า ไม่ยอมบอกความจริง การไม่บอกความจริงกับบุคคลที่เป็นประมุขหรือในครอบครัวประมุขบุคคลสำคัญ ในเมื่อท่านยอมรับว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญจึงมีกฎหมายคุ้มครองอะไรต่อมีอะไร ก็ต้องยอมรับว่าประชาชนก็รู้สึกว่าเมื่อท่านสำคัญเนี่ยเขาก็ควรจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้ไม่ได้เลยตกลงประชาชนเป็นทาสนะเนี่ย แล้ววันนี้ จะมีข่าวลือ ที่คล้ายจริงมากสามข่าวในปีนี้ ไม่ต้องหมอดูแล้วครับ ที่หมอดูบอกว่า จะมีหญิงสูงศักดิ์เสียชีวิตสามคนใน ในปีนี้